สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะเขาเจออะไรเขาเจออะไรไปดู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 เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
ย่าทำไมไม่มาดู
โอ้โห
ย่าชิดทำไมเราไม่มาดูบ้าง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ไปไปเปิดไปเปิดทางนู้นดูมันมันทับอยู่มันทับอยู่
โอ้ย มันเพิ่งออกวันนี้
เออเออไอ้ไอ้นี่นี่ชี้ชี้ชี้เดี๋ยวไปดูเห็ดแล้วไปดูเห็ดแล้วเออมินมินไปดูเห็ดแล้ว
นี่นี่พ่ออีพ่อ นี่นี่อีพ่อขานี่ อื มโอ้โห
โอ้
มินน้อยดีใจมาก
ย
มันโดนมันโดนขอนไม้ทับแบน
เลย
มันโดน
แต่แต่
อ๋
คอนไม้ทับเป็นตั้งแต่
เลย
อ
เลย
โอ้มันออกจากขอน
มาดูแต่มันเพิ่งออกเมื่อเช้านี้ย่า
เปิดเปิดตรงนั้นอีกที่เปิดตามคอนอีก
มันเพิ่งออกเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้านี้
เออ โอ้
แตกตื่นอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
เออเห็ดละโงกค่ะ
โอ้โอ้ย นี่ลูกนี้นะอุ้ยเห็ดเพาะ
อ้าวเห็ดเพาะก็มี
โอ้ยเห็ดเพาะ
มีเห็ดเพาะด้วย
เข้ามา
FC บอกอยู่
เฮ้ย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 
โอ้นั่นไงเห็ดเพาะเต็มเลย
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นู่นอยู่หน้า
โอ้
เต็มเลยดู
นู่น
ว้าย
อะไร
อีพ่อฟื้นบอกงู
โอ้
อย่าว่าฟื้นหรอก
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะเต็มเลยนู่น
FC บอกอยู่
โอ้ยนั่นไง
ว่า
โน่นอยู่ใต้ใบไม้น่ะ
นั่นไงนั่นไง
FC บอกอยู่ว่าแม่ดาไปเบิงเลย ไปดูเลย
เร็ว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 โอ้โห เห็ดเห็ดเห็ด
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ยโอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงกินทางนา
โอ้โห
แกงกินทางนาเลย เออ
โอ้ยนี่เสือมันกำลังเดินอยู่
โอ้
โอ้
โอ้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 มาอีกมีอีก
โอ้ โอ
โอ้นู่นเห็ด้เพาะเป็นแพเลยนู่น
เห็ดพอเห็ดพอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้เห็ดละงูออกแต่ ออกเยอะเลย
เปิดอีก เปิดอีกพ่อเปิด
ฮะ เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
พ่อเปิดพ่อเปิด
นี่นะคะ เห็ดเพาะนะคะนี่
เร็วพ่อเปิดนู่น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 มันออกแล้ว โอ้โหโอ้
โอ้โหโอ้โห
โห
เอ้ยแปรถอย
แปะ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 
นี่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 
แปะ
นี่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 
โอ้โห
นี่นี่นี่
เต็มเลย ปิดไว้ปิดไว้มันจะแห้ง
นี่นี่นี่โอ้
มันจะแห้ง มันจะแห้ง
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยแปะแปะแปะมันจะแห้งหมดมันจะแห้งหมด
โอ้
ปิดไว้ปิดไว้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ปิดไว้ มันจะแห้งหมดนี่
โอ้ย
นี่ใครใคร
อุ้ยอุ้ย
บ้าคอยไม่ได้เคลียร์แอนมันงัดออก
นี่
ปิดไว้เหมือนเดิมไหม
ฮะเก็บไว้
ไม่
เก็บไว้ปกไว้มันจะแห้งนะเนี่ย
มันทับมันทับมันอยู่
เออ มันจะแห้ง
มันทับมันทับมัน มันทับมัน
โอ้
มันทับมัน
นี่นะคะนี่ ไข่เต็มดินเลยนี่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 อันนี้ยิ่งเยอะนี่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 จ้าปิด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 
ปิด ปิด เออ
ปิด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 
ถ้าบ่เก็บก็จะไปแกะ
โอ้โห
ถ้าแกะแล้วต้องเก็บ
โอ้ โหอย่าเอาขอนไม้ทับย่ามันขึ้นไม่ได้ เอาใบไม้ปิด ใบไม้ปิด
มันขึ้นมาได้เจ้าถ้าเจ้างัดขึ้นแล้วเจ้าก็ไปเก็บมันไอ้แปรนะมันจะไปตะกุยนะไอ้แปร
บ่แม่นว่าอันคันเอาไม้คันเอาใบไม้นี่มันขึ้นบ่ได้เขาต้องเอาใบไม้เขาต้องเอาใบไม้
ใช่คนแตกตื่นเฮ็ด
เพราะว่าคันมันสิมันสิอันนั่นเกิน
เอาไปน้อยว่ายังไงไปน้อยดีใจไหมฮะยังไงดีใจไหมเห็นเห็ด เจ้าผู้ใดบอกเจ้า มันอยู่กับธรรมชาติมันขึ้น
สีอะไรเห็ดสีอะไร
ขอนไม้
เห็ดสีอะไร
หอนไหมคือเก้านะละ
ทับมันอยู่มันก็สิขึ้นคือเก่าของมันนั่นล่ะ
บ่คันขอนไม้ทับมันขึ้นไม่ได้มันหนัก
ป้าดาไม่ต้องเอาออก
เออขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้ยังไงสนะ
อันนั้นมันบ่มีมันขึ้นข้างๆ
อันนี้มันทับอยู่หันมันขึ้นมาได้ยังไง
เอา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 
มันขึ้นข้างๆ
ว่าไปทั่วแล้วเขาดิ
มันขึ้นข้างๆ
อ้าวมินน้อยหยุดหยุดหยุด
นี่
หยุดหยุด
ถ้าขอนไม้ทับมันสิเน่า มันสิขึ้นไม่ได้
หัวแต่เล็กน้อยนั่นล่ะว่าเจ้าอ่ะ
เพื่อน
ถ้าว่าขอนไม้ถ้ามันบ่ขึ้นแล้วเจ้างัดขอนไม้ขึ้นมันขึ้นมาได้ยังไงสั่น
โอ้ย อันนี้มันอยู่นี่นี่ข้างๆนี่เห็นบ่มันอยู่ข้างๆ อันนี้มันขอนไม้เต็งมันน่ะขาวจุนพูนอยู่ เอาเลยล่ะบาดโจรตีกันแล้วบาด
ก็จะข่อยรักทายผู้เดียวจะก็ทำว่าเอิญซะ
เอาเอาเอาแปะแปะเอาแปะ
เมื่อวานนี่ยังมีอ้อได้จ้ามาดูอยู่ยังไม่เห็น
อันนี้ก็เศร้าเลยผม แปะ เออ
อันนี้ยังอยู่หมด
จงมาได้เขาเนี่ยหามให้ไปแต่ต้องไหน แปะ
เอาไปจะต้อง
ไหน
ลุงถ้าไม่ได้เก็บก็ไม่ได้กินแล้ว
ถ้าพวกเจ้าสิเก็บพวกเจ้าก็เก็บตัวพวกเจ้า
ให้มันเป็นเชื้อ ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่
ถ้าจะข่อยว่าเอิญแต่เมื่อกี้นี่ก็ถ้าข่อยรักทายผู้เดียวอะ
ให้มันเป็นเชื้อเลยให้มันเป็นเชื้อเลยไม่ต้องเก็บมันมันจะเป็นเชื้ออยู่ในนี้แล้วมันก็เยอะ
ข่อยเอิญแต่เจ้าเด้แต่เจ้าละมาจากของหมู่
ฮะอ๋อ
ตอนแรกข่อยเห็นอยู่ผู้เดียวข่อย
มีน้อยไม่ให้เก็บ
อ๋อมีน้อยบอกไม่ให้เก็บเหรอ
เอาไว้ให้มันเยอะ ให้เยอะเยอะ
อันนี้ก็กวนแต่กระเจ้าบ่สนใจเพิ่นแล้ว
มันจะมีเชื้อลงอยู่ในนี้
ตอนแรกทายพญายพ่นละมาก
มันมีเชื้อเยอะมาก
อ่ามันจะมีเชื้อเยอะ
แอดมินก็ตื่นเต้น
เห็ดนะคะเนาะอุ
ไปดูเห็ด
้ ย
ต้นไม่ไม่จิกไม่จิก
มันมีเห็ดเพาะด้วยนะ อืมมีน้อย มีน้อยเป็นไงคะ
ใหญ่ไหมชี้ชี้ชี้พี่น้อยชี้แล้ว ชี้เห็ดอยู่ตรงไหน อยู่ไหนเห็ดเห็ดต้นใหญ่ต้นใหญ่ลูก
อ
เอื อชี้สิลูกชี้ที่ชี้ใกล้ๆลูกชี้ใกล้ๆชี้ใกล้ๆเอ่อ
ม นี เอาตะกร้ามาเก็บ
เอาลุงช่างพาบุกถ้ำเสืออีกแล้วพี่น้อง
ลุงบอกว่าจะพาบุกถ้ำเสือนะคะ
มาบุกถ้ำเสือจริง ๆด้วยนะ
ก็เลยมาเจอเห็ดนะคะ FC
โอ้โหมาเจอเห็ดพอดีนะ มามินมินมิน ถ้ำเสือแล้ว
อ้าวโอ้บุกแล้วนะคะ ตอนนี้
อืม
โอ้บุกถ้ำเสือแล้วนะ
โอ้บุกแล้วบุกแล้ว
โอ้สั่งบุกแล้วนะคะ
ลุงช่างพาบุกแล้วค่ะ
ไป ไปสั่งบุกแล้วนะคะ สั่งบุกถ้ำเสือแล้วนะคะ ไปค่ะโอ้มินน้อยก็บอกว่าจะไปไหนเนี่ย
มินมินมิน
มินน้อยก็ตื่นเต้นกับเขาด้วย
อืม
เท้าหนูอีกอะ
แม่ดา
หืม
นู่นแล้วมันเขี่ยทิ้งได้ฮะ
แปะแปะอย่าไปเคลียร์แปะอย่าไปเคลียร์
สนใจค่อยอ่าแค่แปดนาทีแล้วก็หนีค่อยไปหมดเลย
ไม่เอาไว้ให้มันโต
ใจข่อยแค่แปดนาทีแล้วพาฉันไปเนาะ
อ่าน้องเห็ดนะฮะ FC
เห็ดเพาะนะคะ เห็ดเพาะก็เยอะนะคะ
ไม่มีเยื่อใยเลยเห็ดบกนะคะ ก็
แม่ดา
หืม
อันนี้เป็นของบ้านพี่อะไรพี่อ้อเนาะ
ถ้าเกิดฝนตกหนักมาเห็ดมันจะละลายไหมเชื้อมันอ่ะ
ที่ตรงนี้เป็นของพี่อ้อเลยนะคะ
ไม่มันก็อยู่ในนี้แหละ เพราะว่ามันมีกอหญ้านี่
มันอยู่เหรอ
มันมีกอหญ้ายึดไว้ไงและมันมันราก
อ๋อ
พวกเสือเห็ดนี่มันจะเกาะอยู่ในรากไม้นี่นะ
คือมันมีองค์ประกอบอย่างอื่นช่วยเขาไว้
จ้า
อืม
นี่นะคะ
เพิ่นอยากมือนี่มือนี่ที่ตั้งต้น
พาบุกแล้วนะคะ
อยากได้
บุกถ้ำเสือ
ตั้งต้นอยู่หนึ่งพันบาทนะนะ
โอ้แล้วมาบุกให้พี่เอง
เพิ่นเลยมาบุกขอดพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องปักเองครับ
อันนี้
ต้องไปฝากเองครับ ต้องไปฝากเองครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปักไม่ได้ครับมือใครมือมันครับ
อันนี้ อันนี้มันบุกบุญเนี่ยนี่บุกป่นเนี่ยนี่
อ่านี่นี่ครับ ผมพี่เน่งหนึ่งพันบาทครับผมครับ
สาธ
โอ้ลูกได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ุ
เดี๋ยวสายๆนะคะ
ครอบครัวพี่เน่งความครอบครัวอะ
เอาตั้งต้น
ตั้งต้น
ตั้งต้นวันนี้
เอ่อวันนี้ต้นต้นกันวันนี้
บักแปรบาปผู้เดียวเด้อ
ไม่ยัง
มันไม่ไม่เกี่ยวกันเด้อในคลิปคอยก็ได้
เอามาบอกบุญแหม
มาบอกบุญบอกมึงก็บอกเป็นตาญาติเนี่ยนะ
เออคือสิบาท
มึงบอกบุญที่บอกเป็นตาญาติเนี่ย
เสียงดุเหลือเกินใช่ไหมคุณป้า
มาหอดควักเลยแหมนี่ตั้งต้นวันนี้นะพี่หนิงตั้งต้นนะ
พี่เน่งตั้งต้นแล้วนะหนึ่งพันบาทพร้อมครอบครัว
มึงมีกระเป๋าใส่เอาไว้ก่อนเถอะสขอไปก่อนเป็าธ
เป็นเฮกับ
ุ
ฮะเอาเอาเจ้า เอาเจ้า เอา
แต่ว่าสิไป
เฮียอะไรจะรับผิดชอบ
สุดกันยังสุดแต่เมื่อคืนนี่อยู่
อ่าเอาไปกับลุงพลเลยนะครับเอาไปกับลุงพลแล้ว
อันนี้เขารัก
เอาไปกับลุงพลแล้ว
สาธ
ป้าได้ยินเสียงเขาดังแลุ้วก็ตามมาด้วย
โอ้แล้วมันเห็นจังเลย
เออ
เอาจากไหนลูกมือ
นี่น้อย เมื่อกี้เห็นอะไร
นี่แล้วที่ง่ายไปแบบไม่ง่ายนี่ละ
มันยกยกยังไง ยกได้เลยไหม
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ตื่นเต้นคึกคักกับเห็ด เราก็จะมาช่วยกันยกอันนี้นะคะ
มันออกแล้วฝั่งนู้น
นี่
อันนี้นี่ยังอยู่อ่ะหนึ่งสองสาม
ยก
เออ
ยังขาปุ๊ยังไม่ขึ้น เออ ไม่ได้จริง
ก็บ่เอามือมาลูบบ่เอาซื่อเนาะบ่ได้ย่อบ่หยังเอามือมา
พี่เองไม่ได้ยินเสียงหรอเมื่อกี้น่ะ
เออ
เห็นละโงกออกแล้ว เต็มเลย
มอง
เออ มันแน่น
ไม่ไม่ได้ยินแต่ว่าเห็นอยู่เลย
โอ้โหกรีดกันคน
มันแน่น
โอ้ยโอ้ยอะไรไม่รู้
เออ เต็มเลย
เอาเก็บเลยเนี่ย
อะไรคะ
เก็บเลย เก็บหรือยัง
เออแกบอกว่าเก็บไว้เป็นเชื้อ
ดูยังเก็บแล้วนะ
ยังยังให้มันให้มันโตกว่านี้ก่อน
โอ้ย แกบอกว่าไม่ต้องเป็นเชื้อหรอกมันเป็นเชื้อตั้งนานแล้วกิน้
โอ ยคุณเองคุณเองที่มันกำลังเป็นไข่อยู่เนี่ยเยอะมากเลย
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ได้เป็นกระมังเลยนะ
เป็นของป้าแตนไปแล้วแหละตรงนั้นอ่ะ
เออ
อ่า
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชื้อมาลง
ครับ
อืม
อย่างนี้ก็ของป้าแตนไปแล้ว
นี่แอน ซื้อนั่นไงซื้อซื้อเห็ดแก่ๆนะมาไว้
ได้ ใช่ใช่
เออ ซื้อเห็ดแก่ๆอ่ะไป
คนละข้าง
เสาคนทุกคนมา.